ค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยค่ะประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะอยู่กับดิฉันนิชนันท์แจ่มดวงทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะคะเรายังคงไล่เรียงกันมาค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ สอง วันนะคะท่านอาจารย์ธิดาได้นำเอาจุลสารในบางฉบับนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างทางสังคมแล้วก็ไปเชื่อมโยงถึงโครงสร้างทางการเมือง ของบรรดากรรมาธิการยกร่างนี่แหละค่ะซึ่งดูแล้วเนี่ยนะคะก็ทำความเข้าใจได้ยากเลยทีเดียวค่ะว่าเกี่ยวพันกันอย่างไรเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ค้างเอาไว้นะคะกับฉบับของท่านอาจารย์ธิดาที่ได้มีการออกแบบโครงสร้างที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเมืองไทยตั้งแต่ก่อนปี สี่สิบ เป็นต้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะมาสนทนากันต่อเลยนะคะภายใต้หัวข้อโครงสร้างกลไกรัฐของกลุ่มอนุรักษ์นิยมนั่นเองค่ะสนทนากับท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้ท่านอาจารย์ก็ได้ดูไปนิดนึงนะคะแต่ยังไม่ได้ใส่ลงไปในรายละเอียดมากเนื่องจากเวลาของรายการหมดเกี่ยวกับโครงสร้างการเมืองไทยก่อนปี สี่สิบ ซึ่งท่านอาจารย์มองแล้วว่าคนละเรื่องคนละมุมมองไม่ตรงกันเลยกับฉบับของคุณปื๊ดนะคะอาจารย์บวรศักดิ์
แน่นอนเพราะว่าจุดยืนคนละอย่าง
ค่ะ
แล้วเขามีเจตนา คือเขาพูดถึงโครงสร้างก่อนปี สี่สิบ หลังปี สี่สิบ แต่เขาไม่พูดถึงโครงสร้างหลังปี ห้าสิบ
ค่ะ
นะคะ ก็คือ สี่สิบ จนก่อนจะถึงการทำรัฐประหาร
ค่ะ
แล้วหลังการทำรัฐประหารนั้นเนี่ย ก็ได้ออกแบบนะ ออกแบบ โครงสร้างใหม่ เพื่อจะแก้ปัญหาของรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ซึ่งได้ นักการเมืองเข้มแข็ง ได้พรรคการเมืองเข้มแข็ง
ค่ะ
ได้นายกเข้มแข็ง
ค่ะ
เกินกว่าที่เขาจะยอมรับได้ ดังนั้น ห้าสิบ เนี่ย นะ ก็ ถ้าเขียนออกมามันมันจะดูน่าเกลียดหรือไงเลยไม่เขียน นะ มันคงไม่ใช่ขี้เกียจเพราะแกเขียนง่ายมาก แล้วก็เขียนแบบไม่มีสัมพันธ์กันเลย
ค่ะ
ลอยลอย ถ้าพูดตรงๆนะ เปลี่ยนใหม่นะ คือ ถ้าเขาทำการบ้านส่งอาจารย์นะ
เป็นยังไงคะ
สมมติว่าเป็นโจทย์แบบนี้นะอาจารย์ให้ตกเลยนะ อ่าก็คือสมมุติว่าอ่าคุณไปคุณลองเขียนมาดูสิโครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกลไกรัฐกับประชาชน
ค่ะ
นะระหว่างกลไกรัฐกับประชาชนเพื่อแสดงนะเพื่อแสดงถึงปัญหาของแต่ละช่วงแห่งปีอ่ะเขียนโจทย์อย่างเงี้ย
อืม แล้วออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
อ่าใครๆก็ทำจริงใครๆก็ทำได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับจุดยืนถ้าเขียนไปแล้วผังมันดูท่าไม่เข้าท่าก็เลยไม่เขียนเลยหรืออย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็นี่จึง เราก็เลยได้แสดงการวิพากษ์หรือวิเคราะห์วิจารณ์
ค่ะ
ในสิ่งที่เขาทำแต่ว่าจริงๆเราคงจะต้องทำมากกว่านี้ เพราะว่าเวลาเรา เขาที่เขาแสดงถึงเขาใช้คำว่าสภา วุฒิสภาแบบพหุนิยม
ค่ะ
ดังที่เราได้พูดในในเมื่อวานนี้ว่า ทั้งหมดหนึ่งปลายทาง ปลายทางเป็นคณาธิปไตยของอนุรักษ์นิยมหมายความว่าอะไรคณะก็คือคณะของพวกกลุ่มอนุรักษ์นิยมคือปลายทางของรัฐธรรมนูญนี้นะคณะของพวกกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยยึดกุมอำนาจ นะ เพราะฉะนั้นเขาก็มาแทรกแซงไม่ว่าจะเป็นอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารจนกระดิกตัวไม่ได้เลย
ค่ะ
ในรัฐธรรมนูญนี้ โชว์โชว์ภาพให้ดูนะคะว่านี่ฉบับ ที่สามและที่สี่
ค่ะ
ฉบับที่สามเนี่ยจ่าหน้าจ่าหน้านี้น่าเกลียดมากนักการเมืองดีที่เราต้องการ
เราเนี่ย
อาจารย์อยากจะบอกว่า นักวิชาการดี
ค่ะ
ที่ประชาชนต้องการเดี๋ยวเขียนให้
<laughs>
อ่า
ค่ะ
ดีไหมนักวิชาการดีที่ประชาชนต้องการคุณพูดนักการเมืองดีที่เราเราของคุณคือใคร
อืม ค่ะ
เราก็คือกลุ่มคนชั้นกลางและคนชั้นกลางบนที่อนุรักษ์นิยม
ใช่หรือไม่นะคะ
และดูฉบับที่สี่
อันนี้ค่ะ
นะ ความเป็นธรรมที่ข้าราชการจะได้รับรัฐธรรมนูญของฉันน่าเกลียดไหมลองดูสิ
ก็ดูเป็น
อ่ารัฐธรรมนูญของฉันฉันคือใครอ่ะ
ของฉันนะคะ
นะ มันไม่มีคำว่ารัฐธรรมนูญของประชาชนนะ
ค่ะ
เออ
ของฉันก็ของเรา
รัฐธรรมนูญของฉัน
นะคะ
นะเออเมื่อกี้ ทีนี้ความเป็นธรรมที่ข้าราชการจะเราจะได้รับจากรัฐธรรมนูญฉบับใหม่งั้นก็เป็นรัฐธรรมนูญฉบับ ข้าราชการ
อืม
ใช่หรือเปล่า
อืม
นะเพราะนั้น อ่ามันแต่ละ แต่ละฉบับเนี่ยมันได้บ่งนะ
ค่ะ
บ่งชี้ถึงตัวตน
แนว
นะแล้วก็เท่าที่รู้เนี่ย เขาจะเขียนเจตนารมณ์กันยกใหญ่ก็คุณบอกจะเป็นรัฐธรรมนูญสั้นๆเหรอคงยาว
ค่ะ
ยาวมากๆแน่นอนนะเพราะว่าที่ คือเดิมเนี่ยเราจำได้ไหมว่า เวลาศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน
ค่ะ
มักจะพูดถึงเจตนารมณ์
อืม
อาจารย์ไปดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้เขียนเลย
อืม
ไม่ได้เขียนอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง แต่เจตนารมณ์นี่สงสัยอยู่ในห้อง
เจตนารมณ์เนี่ยนะคะ
แล้วคุยกันกับคณะจำนวนหนึ่ง แล้วคนอื่นคราวนี้ก็เลยบอกว่าจะเขียนให้ยาวเลย
ค่ะ
ที่มาที่ไปของแต่ละแต่ละบทแต่ละมาตราอะไรประมาณอย่างนั้น
อ๋อ ค่ะ
นะคะเพราะว่าเราก็ทวงอ่ะไหนเจตนารมณ์อยู่ตรงไหน
อืม
พลิกซ้ายพลิกขวาไม่มีเลยคือปกติมันจะอยู่ในคำปรารภ
ค่ะ
หรือมิฉะนั้นก็ถ่ายเล่ม อาจารย์ก็ไปเที่ยวหาหาหมดอ่ะนะมันไม่มี
ไม่มีใช่ไหมคะ
แต่ว่าปกติศาลรัฐธรรมนูญจะอ้างอย่างนี้อยู่เสมอยกตัวอย่างเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้วุฒิสมาชิกมาจากการเลือกตั้งก็บอกไม่
ขัด
ผิดขัดเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เปิดหาไม่เจอ
ไม่มี
ค่ะไม่รู้
นะ ไม่มีก็แสดงว่าไปมุบมิบกันตั้งกลุ่มกันหรือเปล่า
ไม่รู้เจตนารมณ์หรือเจตนาเราเนี่ยนะคะ
นะ อ่า เพราะเพราะฉะนั้น ก็คงอย่างนี้รัฐธรรมนูญของฉันหรือรัฐธรรมนูญของเราเราก็คือเฉพาะส่วนหรือยังไงนะคะทีนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ปลายทางไปสู่ คณาธิปไตยคืออำนาจของกลุ่มอนุรักษ์นิยมชนชั้นกลางบนขึ้นไป
อืม
นั่นนั่นนั่นก็คือ ปลายทาง
นิยามค่ะปลายทาง
แต่ว่าในกระบวนการนั้นเนี่ย ในกระบวนการเนี่ย นั่นก็คือหมายความว่าสร้างรัฐข้าราชการ
ค่ะ
สร้างนะคะนี่ก็เหมือนกับที่ที่ที่อันนี้ที่เขียนว่า ความเป็นธรรมที่ข้าราชการจะได้รับ
ค่ะ
คือต่อไปนี้จะแต่งตั้งปลัดจะแต่งตั้งอะไรนี่ก็ก็ทำหมด
ค่ะ
หมายความว่า รัฐบาลทำไม่ได้ตั้งคณะรัฐมนตรีก็ต้องให้วุฒิสมาชิก
ทำไม่ได้ กลั่นกรองนะคะ
นะ อ่าวุฒิ แล้วก็บอกว่าถ้านายกไม่พอใจก็นายกอาจจะบอกว่าช่วยเพิ่มเข้ามาใหม่ อะไรแบบนี้นะ
อืม
นั่นก็คือทำลายอำนาจประชาชน
ค่ะ
ที่ที่เราเคยบอก
ค่ะ
ลดทอนอำนาจและทำลายอำนาจประชาชนทั้งอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหารนะแล้วทำให้ข้าราชการใหญ่โตขึ้นมาก็คือข้าราชการเนี่ย
บริหาร
จะขึ้นมาเป็นปลัดเป็นอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ทางนักการเมือง
ค่ะ
ไม่ใช่ รัฐบาลแต่งตั้ง
อืม
มันห่างไกลกับคำว่าระบอบประชาธิปไตยมากเหลือเกินนะ
อืม
อ่านี่มันถอยหลังไปกว่าสองสี่เจ็ดห้าแล้ว
<chuckles>
นะอาจารย์
ถอยกรูดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ถอยหลังไปเรียบร้อยแล้วนะคะถอยหลัง ถอยหลังไปลิบลับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูในสิ่งที่ อยากจะอธิบาย กับท่านผู้ชมทางบ้านว่า
ค่ะ
เมื่อเราได้วิเคราะห์ ในสิ่งที่เขาทำ พูดง่ายๆว่ารัฐธรรมนูญนี้ไม่ใช่รัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตย
ชัดเจนนะคะ
เป้าหมายปลายทางเนี่ย นะก็คือทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอ ทำให้ฝ่ายบริหารไม่มีเสถียรภาพ
ค่ะ
และในที่สุดนายกก็ต้องมาจากคนนอก
อืม
แล้วทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติ ที่สำคัญคือวุฒิสภา
ค่ะ
เป็นวุฒิสภาที่มาจากการคัดสรรแต่ว่าก็จะไปเชื่อมโยงกับกลุ่มท้องถิ่นบ้างจำนวนหนึ่ง พูดง่ายๆว่าเป็นวุฒิสภา ของกลุ่ม คนชั้นกลางบนเช่นกลุ่ม อาจจะมีตัวแทนทนายความนะตัวแทนหมอตัวแทนพยาบาลตัวแทนวิศวะ
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้เพราะเขาบอกเขาไม่สนใจจำนวนจำได้ไหม
ค่ะ
อ่าเขาไม่สนใจจำนวนคุณบวรศักดิ์บอก จำนวนไม่สำคัญ
ค่ะ
ต้องการความหลากหลาย
หลากหลาย
ต้องการความหลากหลายแล้วก็เพิ่มอำนาจมากขึ้น
ค่ะ
นะทั้งแต่งตั้งและถอดถอน ศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะ
ค่ะ
พวกกลุ่มองค์กรอิสระอะไรต่างๆเพราะนั้นก็หมายความว่าอำนาจอธิปไตยนั้นเนี่ยมันเป็นของ กลุ่มบุคคลในฐานะชนชั้นทางเศรษฐกิจ ที่เป็นกลางบนขึ้นไป
กลางบน
ไม่ใช่กลางล่างด้วย นะเพราะเขาใช้คำว่าความหลากหลายในอาชีพ
ค่ะ
อาจารย์นึกไปถึงสมัยโรมันเลยนะ
ยังไงคะอาจารย์คะ
ก็คือว่าเขาให้เสรีชนเหมือนกันถึงจะ ถึงจะมีสามารถเลือกตัวแทนได้
เสรีชนในในที่นี้ของโรมัน
สภา คือไม่ใช่ทาส ไม่ใช่ทาส
ก็คือคนไม่เท่ากันนะคะ
อ่าคือไม่ใช่ทาสแต่หมายความว่ามันก็ก็คือก็คล้ายๆว่าเป็นประชาธิปไตยแบบโบราณน่ะ
อืม
ทีนี้ของเรามันโบราณมากนะถ้าถ้าทำแบบนี้นะ
ค่ะ
อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าตามคำพูดที่ว่าเหมาะสมกับประเทศไทยหรือเปล่า
ค่ะ
นะก็แปลว่ามองประเทศไทยที่ถอยหลังไปเป็นร้อยปีซึ่งที่จริงเรายังไม่ได้พูดเลยนะว่ามีมี diplomat นะ
ค่ะ
diplomat ก็คือคนที่มาจาก เขาเป็นนักวิชาการเขาใช้คำว่าสภาแอตแลนติก
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
นักวิชาการอาวุโสจากสภาแอตแลนติก
เป็นเจ้าอดีตเจ้าหน้าที่ของสหรัฐ
ค่ะ
นะอดีตเจ้าหน้าที่ของสหรัฐแล้วก็ พูดถึงยุทธศาสตร์ในเอเชียเราคงเราเนื่องจากไม่ต้องการรบกวนเวลาเรามากเราจะพูดสั้นๆว่า
ค่ะ
เขาให้ความสำคัญกับการเมืองประเทศไทยมาก
ค่ะ
เขาให้ความสำคัญกับการเมืองประเทศไทยมากๆว่า มันจะกลายเป็นตัวอย่างอุตส่าห์ไปแก้ปัญหาพม่าพม่าบอกเอ้าไทยยิ่งล้าหลังกว่าอีกแล้วเรื่องอะไรผมจะต้องไป
อืม
ประชาธิปไตย
อืม
จะเป็นตัวอย่างให้อินโดนีเซีย
ค่ะ
จะเป็นตัวอย่างให้มาเลเซียจะทำให้ภูมิภาคนี้ถอยหลังลงคลองหมดเลย
อืม
เพราะไทยเนี่ยเคยได้ชื่อว่าเป็นกองหน้าเอามาแล้วนะคะ คุณเดวิดเอเมอร์เคิล
ค่ะ
นะฮะเขาเคยทำงานในกระทรวงต่างประเทศสภาความมั่นคงแล้วก็เขียนบทความใน The Diplomat นะฮะแล้วก็
ค่ะ
พูดพูดรุนแรง ที่ต้องการให้สหรัฐเนี่ย มีมาตรการ
อืม
กดดันประเทศไทยมากขึ้น
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นแบนวีซ่า หรือว่าถ้ามีทรัพย์สินอยู่ในต่างประเทศก็ freeze
ค่ะ
freeze เอาไว้เลย
อืม
นะฮะก็ ตัวนี้นี่ก็เราคงเราคงไปค่อยคุยกันวันหลังอีกทีภาพรวมนะแต่ว่า
ค่ะ
ทั้งหมดนี้แปลว่า ต่างประเทศเขาเริ่มมองเห็นแล้วอย่างเราเนี่ยเรียกว่า ก็พยายามเป็นประชาชนพลเมืองที่ดีนะ
ค่ะ
ก็เอาของพวกคุณนั่นแหละที่ทำมานี่แหละเอามาวิเคราะห์เอามาดู
ค่ะ
นะไม่ได้วิพากษ์แบบพูดตรงๆว่าลอยๆไม่ใช่พูดตรงถ้าภาษาชาวบ้านคือไม่ได้ด่าลอยๆนะ
อืม ค่ะ
มีหลักฐานว่าพวกคุณเขียนอะไรทำอะไรแล้วเรามาวิเคราะห์ในเชิงหลักการ
ค่ะ
นะ ไม่ไม่ได้ด่าลอยๆแต่ว่าต่างประเทศเขาก็มองเห็นเขาก็เป็นห่วงระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
อันนี้เราเอ้าโอเคคุณบอกคุณจะร่างรัฐธรรมนูญคุณบอกคุณจะทำปฏิรูปคุณจะทำปรองดอง นะเราก็ส่งสัญญาณเตือนในหลายเรื่อง
ค่ะ
นะในหลายเรื่องว่า คุณที่คุณทำเนี่ยคุณทำอยู่เนี่ยมันมันไม่ได้ปรองดองหรอกมันจะทำให้ประเทศไทยยิ่งหนักหน่วง นะในด้านความยุติธรรมในด้านปัญหาเรื่องอันนี้เขาเน้นเรื่องถอดถอนนะ
ค่ะ
และนี่ถ้าพอรู้ว่าจะมีการ ลงโทษทางอาญาและทางแพ่งเนี่ย
ค่ะ
บทความเดี๋ยวมาเป็นตับเลยคอยดู
อืม
นะเพราะว่ามัน ในทัศนะของคนต่างประเทศนะเขาก็ เชื่อว่ามันไม่ไม่ไม่น่าจะสงบสันติสุขแน่
ไม่ยุติธรรม
แล้วคนในประเทศจะคิดยังไงลองคิดดู คนในประเทศจะคิดยังไงนะเราก็พยายามทำหน้าที่อย่างซื่อตรงอย่างดีละ
ค่ะ
ก็คือวิเคราะห์ทีนี้ เอาล่ะ คุณพูดไปของคุณทำ
ค่ะ
เราก็จะลองวิเคราะห์ความสัมพันธ์ เขาใช้ความสัมพันธ์เชิงอำนาจ
ค่ะ
นะเขาใช้ความสัมพันธ์เชิงอำนาจแล้วเขาบอกมันเป็นวัฒนธรรม
อืม
อาจารย์ธิดาบอกมันไม่ใช่
ค่ะ
นั่นคือปัญหาจุดยืนทางการเมืองไม่ใช่ political culture
อืม
แต่เป็น political will คือความมุ่งมั่น ในทางการเมือง
ค่ะ
ของกลุ่มเขาที่ไม่สามารถที่จะ ปล่อยอำนาจให้กับประชาชนได้เพราะนั่นหมายถึงเขาเนี่ยสูญเสียบทบาทความสำคัญและอำนาจ
ค่ะ
นะก็คือความสัมพันธ์อำนาจเนี่ยมันถูกอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนั้นเนี่ย ไปทำลายอำนาจเดิม
ค่ะ
ทีนี้